ไม่สบายตัวร้อนมา3 วันแล้ว วันนี้เกือบไม่มีเสียงร้องเพลงเลย
เอายาให้กินแล้ว ฮะ จังซี่แล้วข่อยก็บ่ฮู้อีหลีเด้ข่อยเป็นคนที่บ่รู้อีหลีเด้ว่าเขาเจ้าอยากต้องการอีหยังจังซี่เด้ เอาใครติ
ให้แอร์แล้ว วันนี้สอดแกงเนี่ย ไม่สบายตัวร้อนมา3 วันแล้ว วันนี้เกือบไม่มีเสียงร้องเพลงเลย
เอายาให้กินแล้ว ฮะ จังซี่แล้วข่อยก็บ่ฮู้อีหลีเด้ข่อยเป็นคนที่บ่รู้อีหลีเด้ว่าเขาเจ้าอยากต้องการอีหยังจังซี่เด้ เอาใครติ
ให้แอร์แล้ว วันนี้สอดแกงเนี่ย